สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นนะคะ วันนี้เก่งก็ยังคงต้องมาให้น้ำนะคะ น้องๆผลไม้เมื่อวานที่ฝนตกอะค่ะ อาจจะตกหมู่บ้านอื่น ตกที่อื่น แต่ไม่ยอมตกที่นี่นะคะ ที่สวนเนี่ยแล้วก็หมู่บ้านที่เก่งอยู่เนี่ยไม่ยอมตกนะคะ เมื่อวานเก่งก็ให้น้ำช่วงเย็น แต่ว่าลมเนี่ยแรงมาก ลมมาแรงมากเนาะแล้วก็ลมก็พัดเนาะนี่ดูดิกิ่งผลไม้หักเนาะ กิ่งน้องฝรั่งหักเนี่ยค่ะ ช่วงธรรมชาติอะค่ะลมแรงๆเงี้ยมันก็มีกิ่งหักนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมเนี่ยกิ่งหักเลยนะ แล้วก็ติดหูกระต่ายแล้วด้วยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะหูกระต่าย หูกระต่ายที่เขาติดเนี่ยพร้อมที่จะ ออกดอกผสมเกสรลมพัดยอดหัก นะคะ ยอดหักอันนี้ค่ะก็คือหักไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะต้นเขาก็ยังใหญ่อยู่แล้วก็ยังคงแข็งแรงนะคะดูเด็ดติดหลายช่อเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ติดหูกระต่ายเนี่ยติดดอกนะคะติดดอกพร้อมที่จะออกดอกออกเกสรหลายคู่นะ อันนี้หนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม สุดยอดมากนะเนี่ยหนึ่งคู่ นี่นะคะ สองคู่นะคะนี่อีกเฉพาะกิ่งนี้อย่างไกลกิ่งเดียวสามคู่แล้วเพื่อนๆดูดิเนี่ย เขาเรียกว่าผลลัพธ์ของอาหารทางใบเนี่ยดูนะหนึ่งคู่สองคู่สามคู่ สี่คู่นี่เฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียวนี่ยอดนี่อีกห้าคู่สองสี่หกแปดสิบเฉพาะกิ่งนี้ค่ะสิบลูกนะคะฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนางพญาไส้แดงหงเป่าสือดกจริงๆเลยน้ำหมักนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอาหารทางใบที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำให้เขาอะค่ะออกดอกออกผลทั้งปีให้เก่งได้กินทั้งปีเนี่ยนะแต่เก่งดูแลไม่ทั่วไงเพื่อนๆเพราะว่าบางทีอะค่ะคนเดียวเนาะ ไม่ทันนะมันเยอะอะดูดินี่ร้อยต้นนะคะ ร้อยต้นแล้วก็ห่อก็เก่งก็ยังคงต้องห่อนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะถุงก็ต้องพกมาด้วยแล้วก็จะต้องเอ่อเดินเช็คไปด้วยนะอันไหนไม่ดีก็เด็ดทิ้งอันไหนดีก็ห่อดูเลยค่ะเก่งก็ยังคงต้องเอาถุงมาแล้วก็เช็คเนี่ยค่ะอย่างเช็คไซส์อย่างพวกเนี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมเราก็ทำความสะอาดตรงตรงก้นนี้ก่อนนะตรงจีบเนี่ยค่ะทำความสะอาดก่อนแล้วก็ค่อยห่อนะคะแล้วก็ถุงที่เตรียมพับไว้เนี่ยก็คือเนี่ยเราก็เอาตรงก้นเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ห่อนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะฝรั่งนะคะไส้แดงแล้วก็เป็นผลผลิตนะคะ เป็นแบบว่าออกทั้งปีเลยนะออกตลอดทั้งปีแล้วก็อาหารทางใบเนี่ยเราก็ต้องให้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้เพราะว่าผลไม้พวกนี้ค่ะเขาจะต้องใช้อาหารเนี่ยเป็นตัวเลี้ยงถ้าสมมุติว่าเราไม่ให้อาหารทางใบเนี่ยเขาทิ้งลูกทันทีเลยนะขั้วเขาจะทิ้งทั้งขั้วเลยขั้วเขาเรียกว่า มันจะหลุดมาทั้งขั้วเลยค่ะดังนั้นแล้วค่ะเราต้องให้อาหารเนี่ยให้เพียงพอนะคะเพื่อนๆไม่งั้นเขาจะทิ้งลูกเนี่ยเราก็เช็คแล้วเราก็ห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทั้งสวนเลยเก่งก็ทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ ทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะเพื่อนๆเอาเท่าที่ทำไหวเนาะแล้วก็วันนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วเก่งก็ยังคงต้องให้น้ำนะ ให้น้ำ นี่การให้น้ำของเก่งอะค่ะนู่นสปริงเกอร์นะคะ บอกได้เลยก็ยังคงให้สปริงเกอร์นะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าบางครั้งอะค่ะการที่เราอะค่ะดูแลแล้วเราดูแลไม่ทั่วอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆมันก็จะมีการแบบว่าเสียหายเสียหายนะ ไม่ใช่ไม่เสียหายเสียหายค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องทำใจและยอมรับนะคะอย่างเนี้ยค่ะเพื่อนๆมันทิ้งลูกมาเห็นไหม ลมพัดเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานลมพัดแรงมากมันทิ้งลูกมาเนี่ยมันทิ้งลูกนะคะ บางกิ่งก็กิ่งหัก ไม่ไม่ ไม่ work เลย นะแต่ก็ต้องทำใจค่ะทำใจแล้วยอมรับเมื่อวานนี้ลมแรงลมแรงแบบว่าพัดมาแรงมากแล้วก็พัดแล้วก็หักเนี่ยเก่งก็ต้องมานั่งมายืนเช็คดูนะคะอันไหนเสียหายก็ต้องแบบว่า ทำใจแล้วยอมรับนะคะเพื่อนๆธรรมชาตินะคะเราไม่สามารถที่จะไปทำให้มันแบบว่าให้มันสวยหรูได้นะแต่ว่าเราทำยังไงก็ได้ค่ะเอาให้มันพอดีและพอเพียงนะเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่ส่วนที่มันหักก็หักไอ้ที่มันร่วงก็ร่วงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยร่วงนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทำใจแล้วยอมรับนะคะ อย่าไปซีเรียสเยอะค่ะเนี่ย เมื่อวานลมพัดนะคะแรงมาก นะแล้วก็ฝรั่งหักหกหมด แล้วก็ทิ้งลูกมาทั้งทั้งถุงนะคะเพื่อนๆ โอ้ my god ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่างเหอะ เราก็ทำเท่าที่เราทำไหวทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันก็ต้องมีทั้งลบมีทั้งบวกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกทำใจและยอมรับแล้วก็ไปต่ออย่าไปท้อแท้นะคะเพื่อนๆเหนื่อยก็พักหนักก็วางเนาะเนี่ยมันก็ร่วงเนาะ พอมันร่วงเสร็จอย่างเงี้ยค่ะดูลูกก็โตนะ มันก็ร่วงๆลมก็พัดมาอย่างเงี้ยบางร่วงแบบบางบางทีก็ไปทั้งกิ่งเลยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทั้งกิ่งเลยอ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะปลอบใจตัวเอง ไอ้ส่วนที่ยังอยู่ก็ยังอยู่นะอันนี้ห่อไม่ทันเห็นไหมลูกใหญ่มากเบลอเธอเนี่ยลูกใหญ่มากนี่นางพญาไส้แดงหงเป่าสือลูกใหญ่อยู่นะ เห็นไหมคะอันนี้ลูกใหญ่นะลูกใหญ่นะเกือบเก็บได้แล้วเนี่ยเก็บได้แล้ว เนี่ยค่ะกิ่งเอ็นเลยนะคะ อ๋ออันนี้ลากอยู่กับดินเลยนะคะนี่กองอยู่กับดิน มา มาห่อลูก มาห่อลูกที่อยู่เตี้ยกันนะคะ เนี่ยค่ะที่เก่งบอกว่าเอา เอาไม่ทันเนาะ มาห่อลูกนี้กันกันนะคะกันนะคะนกมันมาจิก อ่ะ นะห่อ ค่ะกันนกมาจิกนะคะเดี๋ยวก็เก็บไปกินได้ละ อ่ะ วันนี้ค่ะอย่างน้อยอะค่ะการทำอินทรีย์นะคะเราก็เข้าใจแล้วเราก็ได้เรียนรู้นะคะกับธรรมชาติแล้วก็วันนี้ค่ะทุกสิ่งและทุกอย่างนะคะมันก็ต้องเรียนรู้พัฒนาแก้ไขนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นด้วยเนี่ยเดี๋ยวเก่งจะเอาเชือกมามัดลังไว้กับข้างบนเห็นไหมลูกนี้ใหญ่แล้ว นี่นางพญาไส้แดงนะคะหงเปาสือลูกนี้ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเก่งไปรดน้ำก่อนนะคะ ร้อนอบอ้าวมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรีบให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดจะค่ำนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นด้วยนะคะ โอ้ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ